เริ่มเทแล้วค่ะนะคะ ใส่ป้อกเก็ต เทคานแล้วค่ะ เทคาน อันนี้กะละมังที่รองไว้นี่รองปูนไหลที่ไหลออกมาแล้วค่ะ นะคะ กะสิเสียดายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าแม่นเจ้าอันนี่ก็ได้ คนงานหมู่บ้านก็ได้เสียดายคือกันนะคะ เพราะว่ามันก็ย่อยอยู่จ้ะค่ะ ไหลออกมาจากราง ต้องมีแนวโต่งไว้ แนวรองไว้จ้ะพี่น้อง ก็เทใส่ป้อกเก็ตเทเอาค่ะ ค่ะ คนงาน อันที่เป็นเสียงดังๆ ดำๆ ไดปูนนะคะ ไดลมเป่าปูนให้เสมอกัน ปูนที่เทลงไปมันอาจจะบ่เสมอกันค่ะพี่น้อง อาจเป็นข้างเหล็กข้างหยังอยู่ก็ได้จ้า แล้วก็เป่าให้มันเสมอกันค่ะ ใส่ป้อกเก็ตเทคานนะคะ อันนี้ฮอยเทแล้วเด้อค่ะเนี่ย นะคะ ฮอยเทแล้ว ฮอยเพิ่นฉาบ ฮอยเพิ่นเทแล้ว มาแล้วค่ะ จ้า ฮอยฉาบ ฮอยมาแล้ว งานหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นฉาบไว้ ฮอยเพิ่นใส่ที่ฉาบอันน้อยๆ นะคะ บ่แม่นไม้ยาวเด้ฉาบ อันไม้ เว้าผิดค่ะ ปาดปูนค่ะ ปาดปูน ใส่อันน้อยๆ นะคะ เพิ่นปาด จักเพิ่นเอิ้นหยังบ่ค่ะ จำบ่ได้นะคะ ช่างเพิ่นสิรู้จักดีนะคะเนี่ย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เริ่มเทแล้วค่ะ เทตรงให้ลงร่องที่เฮ็ดแบบไว้นะคะ มันสิมีกรวยน้อยๆ ยื่นออกมา เออ ดีเนาะค่ะเนาะ ป้อกเก็ตทุกมื้อนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบ มีกรวยน้อยๆ ยื่นออกมา บ่ให้ปูนเหี่ยออกจากไอ้ หรือว่าหล่นออกจากอันแบบได้นะคะ ถึงสิออกมาก็เหี่ยหรือว่าหลุดหล่นจากแบบก็น้อยค่ะ เพราะว่ามันมีอันกรวย มีทางเอาเทออกมาอยู่จ้า พ่อบ้านก็ยืนเปิดปูนอยู่ท้ายรถพุ้นล่ะค่ะ ยืนเปิดอยู่ท้ายรถนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปนี้ ขอให้ร่ำรวยโชคดีเฮงๆ ทุกคนทุกคนค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะเด้อ สวัสดีค่ะ